ผู้ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงจากประชาชนทั้งชาติ ให้เป็นสุภาพบุรุษ ถืออาวุธป้องกันประเทศ ทหารเป็นผู้เสียสละประโยชน์ส่วนตัว เพื่อความผาสุกของประชาชน และความอยู่รอดของชาติ ทหารคือ ผู้ที่รักและบูชาเกียรติยศมากกว่าเงิน จะป้องกันเผ่าพันธุ์สีมา รักษาประชาชนและหมด
จากนั้นนะครับหน่วยจะทำการยิง
ชาติเสือต้องไว้ลาย
นะครับของกองพันปืนนะครับ
ชาติชายต้องไว้ชื่อ
จะทำการและยิง นะครับตัดเส้นทางการเพิ่มเติมกำลังของข้า
เกียรติยศเลื่องลือ ข้าคือทหารปืนใหญ่
และรักษา
กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 มีที่ตั้งอยู่ที่ค่ายสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ตำบลโพไส อำเภอศรีสมเด็จ จังหวัดร้อยเอ็ด จะตั้งขึ้นตามคำสั่งกองทัพบก เฉพาะที่ 253/27 ลงวันที่ 5 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2527 โดยบรรจุกำลังพลและยุทโธปกรณ์ตามอัตราอนุมัติเป็นหน่วยพร้อมรบระดับหนึ่ง จึงถือเอาวันที่ 5 พฤศจิกายนของทุกปี เป็นวันคล้ายวันสถาปนาของหน่วย โดยจะตั้งหน่วยขึ้นตามอัตราการจัดและยุทโธปกรณ์ 6-25 เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 การจัดของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 โดยหน่วยแรกที่จะตั้งคือ กองร้อยปืนใหญ่ที่ 1 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 โดยจัดหน่วยตามอัตราการจัดยุทโธปกรณ์ 6-27 ต่อมาเมื่อวันที่ 5 พฤศจิกายน 2528 ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งกองบังคับการกองพัน กองร้อยกองบังคับการและบริการ 16 ตุลาคม 2533 ได้รับอนุมัติจัดตั้ง กองร้อยปืนใหญ่ที่ 2 และกองร้อยปืนใหญ่ที่ 3 กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 เป็นหน่วยขึ้นตรงต่อกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 กองพลทหารราบที่ 6 มีหน่วยขึ้นตรงอยู่ 4 กองร้อยประกอบด้วย กองบังคับการกองพัน กองร้อยกองบังคับการและบริการ กองร้อยปืนใหญ่ที่ 1 กองร้อยปืนใหญ่ที่ 2 และกองร้อยปืนใหญ่ที่ 3 ภารกิจของหน่วย ทำหน้าที่เป็นปืนใหญ่ช่วยโดยตรงต่อกรมทหารราบ การแบ่งมอบ เป็นพันปอในอัตราของกรมทหารปืนใหญ่ที่ 6 อาวุธประจำหน่วยใช้ปืนใหญ่เบากระสุนวิถีโค้งขนาด 105 มิลลิเมตร M101A1 ดำเนินกลยุทธ์อย่างแม่นยำต่อเนื่องและทันเวลา รับผิดชอบเขตพื้นที่ของกองกำลังสุรนารี ทางด้านจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษ เมื่อวันพุธที่ 8 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2549 เวลา 15 นาฬิกา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 ได้รับพระราชทานธงชัยเฉลิมพล โดย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ พระราชทานธงชัยเฉลิมพลให้กับหน่วยณ พระที่นั่งชุมสาย บริเวณสนามหน้าศาลาสหทัยสมาคม ในพระบรมมหาราชวัง โดย พันโทวิทยาสาแก่ทอง เป็นผู้รับพระราชทาน รายนามผู้บังคับบัญชามีทั้งหมด 8 ท่าน โดยมีพันโทอิทธิพลกนกาไสย ดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับกองพันเป็นท่านแรก ปัจจุบัน มีพันโทไพรรัตน์ดาสดาเป็นผู้บังคับกองพันลำดับที่ 8 ดำรงตำแหน่งตั้งแต่วันที่ 4 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2559 จนถึงปัจจุบัน ด้านการฝึกตามวงรอบประจำปีของกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 มีผลการฝึก อยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมจำนวน 2 ครั้ง อยู่ในเกณฑ์ดีมากจำนวน 4 ครั้ง และอยู่ในเกณฑ์ดี จำนวน 1 ครั้ง ด้านการฝึกที่สำคัญเมื่อ ปีพุทธศักราช 2559 กองพันทหารปืนใหญ่ที่
จะอยู่บริเวณ
16ได้เข้าร่วมการฝึกเป็นหน่วยกรมรอผสม
ยิงกลุ่มเป้าหมายนะครับ
ของกองทัพภาคที่ 2 มีผลการฝึกอยู่ในเกณฑ์ดีมากทำให้กองพันทหารปืนใหญ่ที่
และขั้นสุดท้ายนะครับขั้นเสริมความ
16 เป็นที่เชื่อมั่น และยอมรับของผู้บังคับบัญชาทุกระดับชั้น การพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพลและประสิทธิภาพของหน่วยทหารกองทัพบก กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 อยู่ในเกณฑ์ดีมากมาโดยตลอด ในทุกครั้งที่รับการตรวจและประเมินผลจากคณะกรรมการของกองทัพบก การปฏิบัติภารกิจป้องกันประเทศ หน่วยได้ปฏิบัติภารกิจออกสนามชายแดนในพื้นที่ของกองกำลังสุรนารี บริเวณจังหวัดสุรินทร์และศรีสะเกษตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันที่สำคัญดังต่อไปนี้ เมื่อปีพุทธศักราช 2535 จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ 1 ชุดควบคุมปืนใหญ่ และ 1 กองร้อยปืนใหญ่สนาม ออกปฏิบัติหน้าที่ราชการสนาม พื้นที่อำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปีพุทธศักราช 2540 จัดกำลังพลและยุทโธปกรณ์ออกปฏิบัติราชการสนามอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช 2551 ถึงพุทธศักราช 2554 จัดหนึ่งกองร้อยปืนใหญ่สนามออกปฏิบัติราชการสนามตามแผนปฏิบัติการ 512 ของกองทัพภาคที่ 2 บริเวณพื้นที่เขาพระวิหาร อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ปีพุทธศักราช 2555 จนถึงปัจจุบัน จัดหนึ่งหมวดปืนใหญ่สนามออกปฏิบัติราชการสนามพื้นที่อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ และหนึ่งหมวดปืนใหญ่สนามออกปฏิบัติราชการสนามพื้นที่อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ จากเกียรติประวัติอันดีงามที่มีมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน แสดงให้เห็นว่า หน่วยกองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 เป็นหน่วยที่สำคัญหน่วยหนึ่งของกองทัพบก ที่ผู้บังคับบัญชาให้ความไว้วางใจ แสดงให้เห็นถึงขีดความสามารถของหน่วย และความภาคภูมิใจของเรา กองพันทหารปืนใหญ่ที่ 16 เป็นหน่วยที่มีศักยภาพ พร้อมพัฒนาในทุกด้าน ดังวิสัยทัศน์ของหน่วย ที่จะมุ่งมั่นปฏิบัติงานตามภารกิจ ด้วยความวิริยะอุตสาหะ พร้อมกับพัฒนาศักยภาพกำลังพล ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดี ตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียง
ดูแลประชาชนนะครับในพื้นที่นี้นะครับ